ทางนี้บ่ค่อยมีวะ
มีแต่กระดอ
เนี่ยพี่น้อง ได้มาแล้ว ได้แมงดา สองตัวพี่น้อง หอยยกหอยพี่น้องเบิ่งนั่นนี่ พี่น้อง หอยแป๊บเดียว เนี่ย เจอแมงดานะพี่น้อง เอา เดี๋ยวแต่พูดละตอนขึ้นยังเจอกันอีกพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ มาหาหอยในทะเล
ไม่เห็นตัวมัน
แดงๆว่ะ
ไป
ใช่แดง
เลาะไปนำกันพี่น้อง
อะไรวะ
เอาเสื้อกันหนาวมาให้น้องดำ
ฝุ่นในทะเลน้ำกำลังลงพี่น้องต้องลอยกันหน่อย
เสื้อแขนยาว
เสื้อแขนยาวไง
เลาะไปเรื่อย
บ้าอะไรพี่ใส่ด้วย
ชมบรรยากาศไปนำพี่น้องโอ้ยยาก
มีคนมาเหือนนี่
ฝุ่นพี่น้องน้ำทะเลเดี๋ยวไปพาลงทะเลมื้อนี้
ไปเก็บไว้
เก็บหอยเก็บหอย ไปพี่น้องมื้อนี้พากันเลาะ
เดี๋ยว ขาวน้องดำมาจะพาน้องขาวน้องดำ
อย่าเลยเดี๋ยวตัวดำ
เนี่ย น้ำกำลังสิลงพี่น้อง ต้องรออีกหน่อยนี่
ไม่เป็นไรหรอกคุณเห็นว่าตาย
พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ยหินยางง่างพี่น้อง
พี่ก็เห็น น้องดำเห็นใช่ไหม
พี่น้องน้ำยังกันลงขักได้พี่น้อง
เอ้า มันก็ที่เดียวกันนี่
<laughs> หัวตะทึ่งหัวนี้นึงพี่น้อง
ก็ที่เดียวกันกับน้องดาเคมาเนี่ย
พระเจ้าลงสอนอยู่ข้างใน
แต่เราไม่มาทางเดียวกัน
ก็ทางเดียวกัน
ทางเดียวกันบ้านอะไรน้องดาเคไปทางนี้
บรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวพูดเนี่ยมึงสุดหูสุดตาเนี่ย มึงสิลงไป
อย่า
รอน้ำลงกัน
ก็ลงไป
โอ้ยหินยางยาก คุณพระเจ้าก็มาถ่าเลยพี่น้อง
นี่อะไรกัน
เดี๋ยวนี่จอดหาน้ำลงกัน ชมบรรยากาศของพี่น้องนี่น้ำเต็มอยู่พูดนะน้ำลงไปเป็นโลนั่นจะลงไปพี่น้อง เขื่อนสัตว์ฟังเลยพี่น้อง งานลงไปอีกเป็นโลนี่ เนี่ยคนตีสิมางุ้มหอย หน้าดำหน้าแดงแล้ว จักสิมีบ่มีนะพี่น้อง
พี่อะ ตัวกลางนู่นน้ำมัน
เขาลงไปแล้ว
รอกันนะพี่น้อง
ไม่
ลมแห้งครับพี่น้องเอ้ย
ลูกข้างควบสอง
โอ้ย
สี่หาคนมานำกัน
กันอยู่หรอ
เดี๋ยวถ้าไป ล่อ เบิ่งเด้อว่าพี่น้องว่าจะมีหอยบ่เดี๋ยวพาลงทะเล นี่ เดี๋ยวให้น้ำลงกันเด้อครับ บ่แม่นเป็นชั่วโมงบ่ น้องเอ้ย พี่น้องเขาเจ้า
บอกสวย ที่มันคล้ายกันอยู่
ใส่หม้องมา เบิ่งพี่น้องเต็มเลย
ปลากระบอก
กระบอกมีตัวนี้ปากกาก็มี ตีนะ เนี่ย
นี่ปลาจวดเนี่ยจวดตัวใหญ่ โอ้ยพอดีเลย
เขาเจ้าไปใส่ในทะเลเลย
อุ้ยพี่ยา
พูดละ ไกลๆมัน ใส่มามึงมีตัวงาม ปลาแบบปากกาบ้านเฮาก็มีพี่น้อง
แล้วมัน
จับเป็นหน่อยกัน เนี่ยพี่น้องแบบปากกาบ้านเฮา
ตายเลย
นี่ตัวงามพี่น้อง
ไป
ปลานี่ก็มี
หัวผมเขาไม่ลงแล้วลงแล้ว
จวดนี่เขาเจ้าไปใส่หม้องมาในทะเล
น้ำ ตามหอยไม่ได้หรอก
ตัวสมันเที่ยวไปเนี่ย
ลงในทะเลแล้ว ตามปูนกันไป นั่นก้อนหินพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยว เบิ่งพี่น้อง
อุ้ย
ลุยเหลียกแต่บ้านขี่เล่น
นั่นเราต้องเอาขึ้น
ไปพี่น้องเบิ่งกัน เดินลุยน้ำกันพี่น้องขี่เล่น จากว่าน้ำเต็มๆลงไปหอดพุ่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาลุย ไปลุยน้ำกันพี่น้อง ตามกันไปพี่น้อง ถ้าคุณคนก็หลายเด้อพี่น้องเขาเจ้าก็มาหากัน น้ำลงไปเป็นโล่เด้อพี่น้อง น้ำนี่ยังก็เลยลงหลายเด้อมาอีซื้อ มาก่อนย่างตามน้ำนะ ไปเบิ่งมาบังหอยที่มีบ่พี่น้อง นกกระย่างเขาก็เต็มอยู่พุ่น ไปเบิ่งกัน ชมกันพี่น้อง ว่าสิได้หอยหยัง ไปพี่น้อง โอ้ยยังไงได้เครื่องทางอยู่นี่ ไปเรื่อยๆพี่น้อง น้ำพุ่นเด้อมองลักเสาไกลๆพุ่นน้ำลงแต่ว่ายางมาถ่า โอ้ยไงแลบินออกข้าศอกแล้ว จักสิได้หอยหยังแหละ โอ้ ไปพี่น้องลุยน้ำกัน เนี่ยน้ำมันลง โอ้ยไกลๆพุ่น ยางมาถ่าน้ำ ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง จะได้หอยหยังเนี่ย พูดพี่น้องฟัง แม่นเครื่องโล่หรอบ่พี่น้อง โอ้ เครื่องแข้งไฟเรา เล่นน้ำแห้งกันพี่น้อง มาหาหอย เวลาย่างไปไกลพุ่นน่ะ ลุยน้ำแล้วเครื่องเอิกอยู่เนี่ยพี่น้อง ได้แมงดาบ่เดี๋ยว พอเชียร์ได้แมงดาพี่น้อง โอ้คลื่นแรงเนี่ยพี่น้อง ที่หัวเข้าแล้วน้ำอ่ะ รอฟังพี่น้อง ซึ่งกันเดี๋ยวหาหอยอยู่ต้องย่างไปเรื่อยๆฝุ่นเนี่ย ถ้าเวลาน้ำลงมา กายหนีได้พี่น้องน้ำเวลามันลง ย่างมาถาน้ำก่อน
พี่ยา
เริ่มจะเครื่องไอ้ เครื่องแอลแล้วพี่น้อง น้ำแถวนี้เริ่มจะเครื่องแอลแล้ว
อยู่ไหน
ต้องลงไปอีกเรื่อยๆเลยพี่น้องตั้งที่มีหอย แถบนี้ว่าใครมีหรอก ต้องลงไปเรื่อย ขึ้นพ่อขึ้น ถ้าสิมีหอยหยังหรอกพี่น้อง ตามมาหลุดน้ำกันหลุด เฮ้ยขึ้นพี่น้องพี่น้องขึ้น ฮึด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 โอ้ย เหยียบยังวะพี่น้องเหยียบยังวะพี่น้องเดี๋ยว เหยียบยังนี่เงินหอยวะ เดี๋ยว เนี่ย โมแมนโมแมนพี่น้อง
พี่ยังไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ได้แล้วพี่น้องหน่วยหนึ่ง มาโซ่พี่น้องนี่ หอยโอ้ยพี่น้องหอยไอ้ตะลับหน่วยแบบนี้หนึ่งโอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์ขอสิเปียกนี่โอเคพี่น้องบอก นี่เลยลูกหนึ่งแล้วพี่น้อง มาแล้ว ชมหน่วยต่อไปพี่น้อง พี่น้องหน่วยหนึ่ง หน่วยสอง หอยตลับโอ้ยลูกนี้หนึ่ง เนี่ย ลูกนี้หนึ่งพี่น้อง ชมหน่วยต่อไปพี่น้อง เคืองแอวแล้วพี่น้องน้ำลงมาเคืองแอวแล้ว พากันเคืองแอวเด้ส่งลงไปอีก เที่ยงเอื้อคุณนะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำมันก็ลงมาน้ำเรื่อยๆพี่น้อง หอยมันอยู่ไกล เที่ยงไหนเอื้อแล้วพี่น้อง เที่ยงไหนเอื้อแล้วกลางทะเลแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเห็นว่าพี่น้อง มามันโลกเครื่องหรอวะพี่น้อง ต้องลงไปลึกๆก็นี่
ลึกแท้
เมียนหอยมาพี่น้อง เดี๋ยวทำมาเบิ่งน้ำกัน เหยียบอยู่นี่โปรตีนอ่ะพี่น้อง
เอาออก
อยู่โปรตีน นี่เมียนมาพี่น้องเดี๋ยวมุดไปมันโซ่กัน ไหนโซ่พี่น้องมึง บ่ตะโอ้ยหน่วยผมยิงพี่น้องหุ่นหน่วยหนึ่ง น้องโด ไหน น้องโดมาดูดิ มาเอามาเสียบตรงนี้เลยมานี่ น้องดำเอามาดูดิลูกใหญ่มากหรือเปล่า พอแล้วพี่น้อง หน่วยงี้ หน่วยงี้พี่น้องหอยตลับนี่แหละมองว่าอยู่แถบนี่แหละเดี๋ยว
พี่ยาดีไหม
ลุ่นไปเรื่อย น้องกำลัง
ใส่ตีน
ได้ อีกลูกนึง กำลังหมุดอยู่พี่น้อง กำลังหมุดอยู่ลุ่นน้ำกันไป โอ้พี่น้อง หอยแบบนี้ หอยอย่างงี้เลยหอยตลับอ่ะ หลุนไปเรื่อยพี่น้อง มุดอยู่พี่น้อง กำลังมุดเอาหอย เฮ้ย ทางไหน โอ้ยน้องนางแอม โอ้ยโอ้ย โอ้ ยอดพี่ยอด ฟังคุณ ฟังคุณพี่น้อง คนได้หลายดิมาหาเจ้ามาพี่น้อง หอยกำลังสิมีแล้วพี่น้องหอยตลับ นี่พี่ข้างพี่ อยู่แถบนี่แหละพี่น้อง นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเห็นตัวมาอีกให้น้องน้ำมุดก่อน <laughs> มุดไม่ได้เลย โดเร็วๆให้ไอโดมามุดก่อน พี่น้อง น้องน้ำมุดไม่ลง เนี่ยพี่น้อง
เยอะนะตัวเนี้ย
เดี๋ยว เนี่ยพี่น้องนี่ยุตีนคอยมุดเลยนะ
ยกหน่อยพี่
เดี๋ยวให้น้องโดมุดกันพี่น้องโอ้
นี่แหละ
อื่นนี่ฝั่งนี้ก็มี เนี่ยพี่น้องโอ้ย พี่
นี่นะ
น้องโดหน่วยหนึ่งสองหน่วยอยู่ใต้ตีนพี่
อยากเลยตรงนี้
เนี่ยพี่น้องอยู่ใต้ตีนข่อยนี่เดี๋ยวให้น้องโดนี่ฟังเนี่ย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ใต้ตีนพี่แหละ
ตัวเนี้ย
อยู่ใต้ตีนเลยนะสองลูก อีกลูกหนึ่งนี่พี่น้อง มีอีกลูกหนึ่ง
ลูกนึงอ่ะ อยู่เนี่ย
มีอีกลูกหนึ่งเนาะ นี่ลูกหนึ่ง
ไม่ใช่นี่หว่า
นี่ อยู่นิ้วพี่เนี่ย นี่พี่น้อง
เนี่ย
นั่นแหละที่เหยียบนี่ โอ้ยขาวงามครับพี่น้อง หลายครับ พี่น้องได้เรื่อยได้เรื่อย นี่แต่ลูกนี้ ไอ้หอยตลับ พัดแซ่บเลยพี่น้องหอยตลับ นี่ คุณฟังคุณก็จะแบบ เนี่ยมันอยู่แถบนี้อ่ะ เพียงเอวนะเพียงเอว เดี๋ยวหลุนไปเรื่อย ไป ขึ้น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 เนาะ ขึ้นอย่างงี้พี่น้อง จับแมงดาพ่ออยู่นี่ตีนหนีบกันพี่น้องได้หน่วยหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวหนีบเตียว หนีบเฮ้ย พี่น้อง นิ้วหนีบเอาหน่วยยิง เดี๋ยวไปก่อน หน่วยหนึ่งอยู่ตีนข่อยนี่เดี๋ยวให้บักย่ามุด อยู่ตีนนี่แหละมุดลงไปเลย
อย่างนี้ตีนเจ้าบ่
เดี๋ยวให้มันมุดกันพี่น้อง มุดเอาหอยอ่ะ หนามันเหลือเป็นตองมุด แต่ว่ามีตัวเนื้องาม เอ้ยพี่น้อง ใส่ ใส่คุณโอ้ย คุณ อยู่ใต้ตีนอยู่ตีนข่อยเดี๋ยวข่อยสิหนีบเอาเบิ่ง เดี๋ยวหนีบ ข่อยสิหนีบ พี่น้องอยู่ตีน เอ้ย ไหน เริ่มเลย นี่กำลังมุดอยู่หน่วยหนึ่ง ไหน นี่พี่น้องเบิ้ง โอ้ยพี่ตัวน้อยยังไงพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยดิ นี่พี่น้องหน่วยหนึ่งตีนข่อยหนีบเอาเป็น ข่อยบ่มีมือเนี่ย คุณถ้าคุณกับพ่อทำคุณ โอ้เดี๋ยว
สองเลย
นี่ โอ้ มาอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันไปเรื่อย มาอีกแล้วพี่น้องมุดบ้างกัน ขางาม นี่พี่น้องลูกหนึ่งเดี๋ยวเสียวตีนหนีบ เดี๋ยวเสียวตีนหนีบ มันบ่ไอ้มุดบ่ได้ เอาตีนหนีบขึ้นเลยพี่น้องเพีย ลูกยางนี่พี่น้อง โอ้ยยางมันพี่น้องโอ้ยพี่นี่ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่งเห็นไหมพี่น้องเดี๋ยวตีนหนีบขึ้นหนีบพี่น้องพี่ โอ้ยหลุดแล้ว ลูกนี่หลุดตีน หลุดตีนพี่น้องเดี๋ยว เนี่ยพี่น้อง เห็นไหมที่ตีนหอย เนี่ย นี่น้อยยี่เลยเพราะธรรมดาเด้พี่น้องคุณน่ะ ตัวลูกยี่ งั้นเขาขายโลแพงนี่พี่น้องหน่วยแบบนี้ คุณทางคุณ
เอาน้ำมัน
ขึ้นกับพ่อขึ้นโอ้ยพี่น้อง คุณคนปานเอาบุญเนี่ยพี่น้องทางคุณแม่นมัดเลย ถ้าก็บุญเนี่ยมัน
มาคนนั้นมา
มาหลาย
น้ำมัน
เดี๋ยว
หมอจะกินแบบนี้
เรื่อยๆ มาหลายพี่น้อง นี่ลูกหนึ่งพี่น้อง เอาตีนขีบอย่างเดียว ขีบดูเป็นตะคริวเลย เดี๋ยวกำลังเอาตีนขีบอยู่พี่น้อง ขีบว่าใครได้ปันใดปันใดหมื่น เห็นไหมไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ้งน้ำกันไปอีกพี่น้อง นี่ลูกหัน ใส่ละ นี่ นี่หนึ่ง เห็นไหมโอ้ยรุดตีนแล้ว
ทำไมไม่เอาไม้มา แบบนี้
คุณข้างมึงก็มุดดีแล้ว ไปจับแมงดาโซ่เอ้ยพี่น้องยังเห็นอยู่นี่ คุณ
โอ้
เฮ้ยย่ายกขึ้นมาเลย
ของเนื้อ หัวไม้ตัวยัง
โอ้ย มาแล้วขึ้นพี่น้องเฮ้ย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  เนี่ยพอดีขึ้นตีมาเจอหอยพอดี เดี๋ยว เนี่ยไม่ได้ธรรมดาเด้อพี่โอ้ เห็นไหม เนี่ยสองหน่วย สองหน่วย โอ้ยเห็นหน่วยหน่อยเด้อพี่น้อง ก็บอกงี้เด้ บอกเขาขายอยู่ตลาดหน่วยงี้อ่ะ ตีนถีบไปอยู่นี่พี่น้อง ขึ้นกับพ่อขึ้นเลย โยกเอาโยกเอา เดี๋ยวหนีบอยู่มันเหมือนหอยมูนี่ น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยว หนีพ่อได้พี่น้อง เดี๋ยวพ่อได้ดอกพี่น้องให้น้องดำมามุดเอาใต้ตีน นี่ฝั่งนี้ ให้น้องดำมุดอยู่ตีนพี่อ่ะ เห็นไหม
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เอากลับโอ้ โอ้ กลับ
อย่าดู <laughs>
อยู่ตีน โอ้ เนี่ยเออละ เฮ้ย เนี่ยพี่น้อง ตัวอย่างงามเลย เงยขึ้น หอยหลายเลยขึ้นนี่โคตร กินฉีบเอาเลยพี่น้องห้วยนี่ เอ้ย เนี่ย เห็นไหม คุณมันตัวบอกมีเป็นโลละแพงเลยพี่น้อง ต้องดูนี่เอาน้องน้ำ เนี่ยลูกหนึ่ง
อุ้ย
มีลูกหนึ่งอ่ะพี่น้อง ข้างให้พี่ ที่ลูกหนึ่งอยู่ใต้ตีนน้องโดเอาหน่อย ใต้ตีนฝั่งนี้ เออแหละ
โอ้นี่ตัวเอง
เดี๋ยวนะ
นี่ตัวเอง
นี่น้องโดต่อให้อีกลูกหนึ่งอยู่นี่ โอ้หลายพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องโดหมุดย่างเดียว นี่ นั่นแหละนั่นแหละ ไหน เนี่ย ไม่ได้ตัวดิพี่น้อง มุดได้อีหลีหลายโคตร พ่อได้อยู่ ถ้าคุณก็ได้เลย อยู่นี่3-4 หน่วยพี่น้อง อยู่นี่3-4 หน่วยเดี๋ยว ตีนฉีบเอา3-4 หน่วยอีหลีเลยพี่น้องน้องโดมันหนีมันกันไหน ให้น้องโดมาครับ น้องโด มาพี่ พี่น้องอยู่พี่หลายหลายคุณมุดเอามุดเอา อยู่นี่อยู่ตีนไง3-4 หน่วยมุดบ่ได้ มุดบ่ได้พี่น้องคุณ ให้น้องโดมามุด อยู่ฝั่งสองข้างเลย
เอาก่อนเลย
ฝั่งไหนก็มีฝั่งไหนก็มี โอ้โหเอายัง เนี่ยฝั่งหนึ่งนี่
วันนี้อ่ะ
ฝั่งนี้ก็มี ใต้เลย ไหน เนี่ยพี่น้อง
ฝั่งนี้อ่ะ ซึ่งมัน
มันหลุดไปแล้ว
ไม่เลย
ขึ้นตีฝั่งนี้หยุดแถบกันนี่แหละ เหยียบดู อยู่แถบกันนี่แหละ มันหลุดตีนไปแล้ว เนี่ยน้องโน่
เจอแล้ว
เนี่ยอยู่ตีนพี่เนี่ย เดี๋ยวมีอีกพี่น้อง สองฝั่งเลย สองฝั่งเลย
นี่
สองฝั่งตีนพี่เลย นี่สองฝั่งตีนพี่เลย เอาฝั่งนี้ก่อน กำลังหมุดอยู่พี่น้อง กำลัง ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็มีด้วยพี่น้อง
ขายอยู่นะ
เนี่ยให้น้องดูหมุด โอ้ยพี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้องดูมีอีก น้องดำพ่อไหม หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาปอนลงกัน
เพื่อจะเล่น
สิ
เผื่อยังไงเนี่ย
หลายครับพี่น้องเดี๋ยว
ฝันลูกเลย
พี่น้องก็ไอ้ฝากคลิปนี้ไปก็ตอนนี้ก็ได้พี่น้องเดี๋ยวหาหอยกันมันสิบ่ได้หอย ฮะนี่อยุตีนไฟก็มี
เฮ้ยจะ
นี่อยุตีนน้องโดมาเอานี่กัน
อุ้ยน่าจะอร่อยนะ
เนี่ย มาเอานี่กันเดี๋ยวครับ ฝากคลิปไว้สักนี้ก่อนนะพี่น้องเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฝากคลิปนี้ไว้สักนี้กันนะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม
ฮะ หอยแครง
คลิปนี้ฝากไว้สักนี้สวัสดีครับเดี๋ยวต้องเจอกันอีก หาหอยกันพี่น้องมันสิบ่ได้หอย หลายหลายเนี่ย คุณ ผู้คนเต็มเลย
ทางนี้บ่ค่อยมีวะ มีแต่กระตอแม่
เนี่ยพี่น้อง ได้มาแล้ว ได้แมงดา สองตัวพี่น้อง หอยยกหอยพี่น้องเบิ่งนั่นนี่ พี่น้อง หอยแป๊บเดียว เจอแมงดาเนาะพี่น้อง เอา เดี๋ยวแต่คุณละตอนขึ้นยังเจอกันอีกพี่น้อง หาหอยกลางทะเลพี่น้อง ช่วงนี้น้ำลงกำลังหักแล้ว ได้ป่ะน้องน้ำ ไหน
เอาไหม
ไหนดูหอยเราดิโอ้พี่น้องนี่ หลายเด้ ทางปุ่นก็พอกันพี่น้อง น้ำกำลังลง ย่า หอยตลับไปมิถุนายนพี่น้อง หอยตลับ จับว่าหันกับพองกัน หลายหลายพี่น้องเพราะ ได้ต้มได้แกงคุณน้องน้ำท่า ฟังคุณท่าคุณ คนหลายหลาย ถ้าก็เอาบุญได้พี่น้อง โอ้ คุณน่ะต่อฟังพี่น้องอยู่ไกลคุณเดี๋ยวไ่เห็นดอก ที่อยู่ตีนกับฟังกันพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้องอยู่ตีนหอยก็มี เห็นไหม ตัวหน่วยงี้ แมงดาก็ได้ แมงดาก็ได้ พี่น้องหาน้องดูกัน เป็นหอบเป็นกำเลยพี่น้อง น้ำน้องดำด้วยนี่ จนเสียสีขาดพี่น้องหอยหลายๆโอ้ขึ้นพ่อขึ้น พุ่นอะไรสูงมันไม่ตั้ง จังน้อยก็ขึ้นแล้ว ได้พ่ออันนี้แล้ว จังน้อยขึ้นแล้ว น้ำขึ้นแล้วเด้อ น้ำกำลังขึ้นเด้อพี่น้อง พี่น้องยุดน้ำตีนกันนี่ โอ้ย่างไร พี่ น้องเอ้ย โอ้ลูกทางละ พี่น้อง ตัวนี้ โอ้น้ำสาดพี่น้อง ให้พี่น้องมึงไงน้องลูก จับขึ้นมาพี่น้องมึง จับมาขึ้นมามึง นี่ถุงเสียถุงเฮาอยู่พุ่น นี่นำไป มันใส่ถุงพี่น้อง รุดกระพองกัน นี่ ที่ใต้ตีนก็มีพี่น้อง แถบนี่หลาย บ่ได้น้อยเด้พี่น้อง จักน้อยก็ขึ้นแล้ว อุด ธรรมดาป่ะพี่น้อง มองจะขึ้นเฮาพุ่นแล้วบ่ เห็นบ่พี่น้อง ตัวงาม แถบนี่หอยหลายพี่น้อง ก็ได้นี่อยู่ทำเอาแถบนี้ ห้ามลงพักอ่ะ ขึ้นเขาเจ้าขึ้นไปแล้ว แมงดาแมงดา จับได้ หลายตัวอยู่พี่น้องปล่อยมันไป ไปสองตัวสัตว์ปีหอย เดี๋ยวไอ้ตอนขึ้นกันได้พี่น้อง หยิบหอยไปอีกนิดหน่อยกัน ขึ้นจากทะเลแล้ว เนี่ยหอย เห็นว่าพี่น้องพากันหา ตลับพี่น้อง เมืองพี่น้อง พุ่น เป็นโล่เป็นโล่พุ่นพี่น้องเนี่ย เอา เดี๋ยวพากันแบกกันนะพี่น้อง เวลาหามันมวนอยู่เวลาแบกขึ้นไปอ่ะนี่บ่เอาหลายได้พี่น้องเอาตำนี้ ไปกินน้ำกันได้พี่น้อง มึง ปลาอีหยังอ่ะ
ปลาพ่อปลา
ปลาดิพี่น้อง พุ่น เห็นไหม ปลาดิ พุ่นพุ่นพุ่นปลาอุ้ยว่าได้แห่มาพี่น้องเอ้ย เสสาเสสายเลยพี่น้อง ขึ้น เนี่ยหอยมองมีมองลงนี่หาน้ำมันสีก็ได้เลยพี่น้อง นี่ หอย เนี่ย
โอ้โห
น้ำมันก็ได้ขึ้นอยู่
อะไรก็นะ
เพี่หอยเขาหาทึ่งพี่ก็มี เริ่มปีแล้วพี่น้อง โอ้ยทางก่อนเขาสิขึ้นไปได้ ปีนะ รักเรียก นกพี่น้อง ต้องเปลี่ยนกันหา เป็นโล่ ก่อนจะขึ้นไปได้ ถึงฟังแล้ว ถึงหมองอยู่แล้วต้องแบกไปพุ่นอีกขึ้นรถโอ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้อง โอ้ย ฟังแต่เสียงเศร้าพี่น้อง เสียงเศร้าข่อย แต่ละคน เสียงเศร้าพี่น้องเอ้ยต้องแบกไปรถอีก พุ่นไปข้างๆอีก ที่ว่าหมองมา โอเคพี่น้อง